ตอนเด็กๆเคยดูไหมคะ สุริยุปราคา
เคยเคยดูเคยดูเด็กๆทุกคนต้องเคยดูอยู่แล้ว
เคยไหม แล้วแต่เวลาบังขึ้นมาปุ๊บต้องเอาอะไรมาตีเคาะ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 ปุ้ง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 อะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อที่เคาะเคาะเคาะไล่ไล่เคาะไล่
ไล่ๆไหมอ๋อได้ละค่ะ หลายๆคนนะคะโอ้โหตื่นเต้นมากยิ่งตอนเด็กๆนะจะตื่นเต้นมากกับการเกิดสุริยุปราคาวันนี้ค่ะข่าวดังในอดีต เราจะพาคุณผู้ชมย้อนรอยกลับไปดูนะคะ ว่าโอ้ยมันเกิดสุริยุปราคาเกิดมากี่รอบแล้วเริ่มต้นเริ่มต้นครั้งแรกๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในข่าวดังในอดีตค่ะ
เกิดสุริยุปราคาเต็มดวงตั้งแต่ปรานบุรีลงไปถึงชุมพร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงคำนวณการเกิดครั้งนี้ได้ล่วงหน้าสองปีได้อย่างถูกต้อง โดยใช้วิชาดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์นับเป็นสัมฤทธิ์ผลทางวิทยาศาสตร์ชิ้นแรกของไทยที่ได้รับการยืนยันโดยประจักษ์พยานชาวต่างประเทศที่เข้าร่วมสังเกตการณ์ณบ้านหวากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และนับเป็นสุริยุปราคาเต็มดวงครั้งแรกเท่าที่มีบันทึกไว้ในประเทศไทยแต่การเสด็จไปบ้านหวากอครั้งนั้นทำให้พระองค์ได้รับเชื้อมาลาเรียจนเป็นเหตุให้เสด็จสวรรคตในวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ภายหลังได้กำหนดวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติและได้ทรงรับการยกย่องว่าทรงเป็นพระบิดาแห่งดาราศาสตร์ไทย
นี่แหละค่ะสุริยุปราคาเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ